เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับคลิปนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆท่านผู้ชมไปเลือกซื้อเลือกใช้กันนะครับวันนี้ Honda Civic โฉมสีดอครับ สวยด้วยถูกด้วยเอาไปใช้งานได้เลย เครื่องดีเกียร์ดีน้ำมันล้วนๆแอร์เย็นภาษี 66 เล่มเอกสารชุดโอนครบ ด้านในสะอาดนะครับ เพลงมีฟังช่วงล่างก็ยังดีเลี้ยวซ้ายสุดขวาสุดไม่ดัน ขอโดยรวมแล้วก็พร้อมใช้งานกันได้เลยครับ เครื่องเกียร์ช่วงล่างดีน้ำไม่ดันควันไม่ไหลครับทางไกลกันได้สบายๆครับ 33,000 บาทเท่านั้นเอง ราคามอไซค์ครับ เอาไปขี่กันแดดกันฝนใช้งาน เดินทางไกลกลางค่ำกลางคืนปลอดภัยหายห่วง ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดถูกใจให้ด้วยครับ มีรถสวยราคาถูกท่านผู้ชมได้เลือกซื้อประจำได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆตัวเลือกใหม่ๆครับก็ฝากกดถูกใจให้ด้วย เป็นเกียร์ธรรมดาครับเบาะผ้าสภาพยังดีห้องโดยสารสะอาด ล้อแม็กสวยๆครับ โดยรวมแล้วก็พร้อมใช้งานได้เลยครับคันนี้เบาะผ้า เบาะทรงญี่ปุ่นครับ ไม่ขาดทั้งหน้าทั้งหลังนะครับ พร้อมใช้งานพิกัดดูรถอยู่อ่างทองครับท่านใดสนใจก็ไปดูตัวจริงไปทดลองขับประกอบการตัดสินใจก่อนนะครับ เพื่อประโยชน์ของตัวท่านเอง ตอนนี้เราก็รีวิวดูกันเรื่อยๆครับ รอบๆ ติดสโปงล้อให้ด้วยครับหล่อๆแม็กกล้วยครับ แม็กสวยๆ สีสันเงางามตามรูปนี้เลย 33,000 บาทเท่านั้นครับ Civic สีดอปี 93 ครับ เครื่อง 1,600 ซีซี หัวฉีด ภาษีไม่ขาด สนใจก็ติดต่อเจ้าของโดยตรงได้เลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน ยังไงก็ฝากกดถูกใจให้ด้วย แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ